โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม One Punch Man The Strongest กันอีกเช่นเคยวู้ย ก็เดี๋ยวนี้ผมก็จะมาว่า มีคนบอกว่า พี่ครับมาเล่นเซิร์ฟเอ่อเซิร์ฟสี่แปดหกกับผมหน่อยครับ ก็จัดไปครับ แต่ว่า เซิร์ฟผมมีตั้งสิบ สิบเกือบยี่สิบเซิร์ฟอะเยอะเกินนะผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันจะ เยอะอะไรขนาดนี้ในเครื่องผมมัน lag เต็มหมดแล้วเนี่ย ดูเซิร์ฟเซิร์ฟที่ผมมีก็จะหนึ่งสองสามแล้วก็มีอีกข้างล่างนะครับท่านผู้ชมเออ โอเคจัดไปเซิร์ฟสี่แปดหกนะครับท่านผู้ชมครับ เอ่อถ้าใครอยากเล่นด้วยก็จัดไปนะครับท่านผู้ชมก็เข้ามาได้เลยนะผมชื่อตั้งชื่อเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมครับกรอนกินั่นเองคือชื่อของผมนั่นเองนะ ก็อันนี้มาได้เลยนะ แอดมาได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหอะไรดี มีแต่คนบอกว่าพี่คะมาเล่นเซิร์ฟกับผมหน่อยครับพี่คะมาท้าผมกับไหมเนี่ยเขามีแต่คนถามผมนะครับเป็น ขนาดเขายังเขามาถามยันคลิป อาร์ โอ วี เลยอ่ะเออ แต่ดูดีขนาดไหนอ่ะเออ สุดจริงๆสงสัยเกม One Punch Man คงจะเป็นเกมหลักของช่องผมแล้วล่ะมั้งตอนนี้ โอเคก็เริ่มมาแล้วนะครับก็ เซิร์ฟเปิดอีกเช่นเคยนะครับผม โอเคอันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องนะครับก็ตัดจบไปเลยดีกว่านะครับ ขี้เกียจดูอ่ะเออแต่ก็ดูไปเถอะครับท่านผู้ชม ก็เซิร์ฟใหม่ถ้าใครอยากเล่นด้วยก็ได้เลยครับท่านผู้ชมครับ เผื่อแบบทุกคนอยากเจอคนดังอ่ะนะ ก็มาเจอคนดังแบบผมได้มาเล่นด้วยกัน ก็รอนะไม่รู้ว่านี้ ก็ add ชื่อเพื่อนมาได้เลยนะครับผมชื่อว่ากอนกี่นะก็ add มาได้เลยนะเดี๋ยวผมแป๊บนึงนะผมไปตั้งชื่อเดี๋ยวสู้นี้ให้จบก่อนนะท่านผู้ชม จะติด crash แล้วก็ไป ลูกเตะกลับหลังหัน เฮ้ยลูกเตะกลับหลังธรรมดาแล้วก็เข้าไปบอลพลังงานอู้เป็นขั้นสุดยอดเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นเซิร์ฟใหม่ไงผมก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้มันอัปเดตอะไรบ้างสำหรับ เนื้อเรื่องนะท่านผู้ชมครับอ๋อไอเนี่ยโอ้โห ขี้เกียจดูแล้วเฟย ปึ้ง ตัดจบไปเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ เนื้อเรื่องนั้นจบกันเลย โอเคก็ตัดมาถึงตอนเจ้าไซตามะนะครับจบ โอเคเจ้าวัคซีนมันก็พูดเยอะเกินไปไม่ยอมต่อสู้สักทีหนึ่งผมก็รำคาญแล้วเนี่ยผมอยากเลิกออกไปจากผมอยากออกไปจากเนื้อเรื่องนี้สักทีนึงไอ้นี่ก็พูดอะไรนักหนาเนี่ยรีบต่อสู้ได้แล้วจะรีบจบ ไซตามะไปหมัดเดียวจบไป เออ ไม่ต้องพูดมาก พี่เซนตามะเราไม่พูดมาก ต่อยมาเดียวตาย มาว่า มาว่าวัคซีนแมนว่าเซสวะ โอเค ก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเนื้อเรื่องของเจ้าเนี่ยเฮ้ย ยังมีเรื่องดียังมีอีกเนื้อเรื่องเหรอฟะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวผมจะได้ อันนี้ตอนไหนเนี่ย เพื่อท่านผู้ชมต้องทำใช่ไหมล่ะครับ โอ้โห โอ้ my god โอ้ my god โอ้โหเย่โอเค เนื้อเรื่องพวกนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องเก่าแก่สมัยแต่ก่อนนะ เออ โอเค โอเค ไม่มีอะไรมากสำหรับตอนนี้อ่ะนะอือหือเออโอเค พี่เซตามะที่ไม่พูดมากมาแล้วนะครับผม เอ้ย แต่เจ้าตัวนี้ก็ถือว่าก็ ก็ดีกว่าวัคซีแมนกว่า มันไม่พูดมากเนี่ยมีทุบต่อยทุบต่อยโป้งเฮ้ยสมาหมัดเดียวจบเหมือนเดิม ไม่ต้องพูดเยอะ จะได้รีบจบ คลิปมันนานเกินไป เข้าใจไหม อือหืออื้อหือตายไปดีน้องชายไม่พูดเยอะ ต่อยมาเดียวตายอืมโอเค ก็รับของต่างๆนานาเดี๋ยวแกไปชมกับรับไป โอเค ก็จะไม่รู้เลยครับท่านผู้ชมครับอืมเดี๋ยวไป part สองเลยไหมนะท่านผู้ชม เอา part นี้ให้จบเลยดีกว่า part เดียว part เดียวจบ part เดียวจบ จะจะต้องแข็งแกร่งขึ้นกระสอบทรายจีนอตของเรานะครับท่านผู้ชมครับฮึบบุ่มก็ไม่มีอะไรมากโอ้โหกระสอบทรายอุกาบาตชนโลกปะเนี่ยสตมาคนเดิมไม่พูดเยอะต่อยหมัดเดียวตายเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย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 ท่านผู้ชมครับเขาเอ้าทำไมไม่ได้ลิลลี่ทำไมได้ยายอังอ่ะเฮ้ยไปได้ไงครับเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยแล้วพลังก็เพิ่มเนี่ยพลังเก้าร้อยสามสิบสี่อ่ะเฮ้ยมันอัปเดตแน่นอนอัปเดตคือถ้าเปิดเกมมามันต้องได้เขาเรียกว่ามันต้องได้ตัวนั้นนะลิลลี่แต่ว่ามันได้เจ้าจีนอตกับเอ้ยมันได้เจ้าอีไออังอ่ะมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะท่านผู้ชมลองไปดูนะว่ามันจะใช่หรือไม่โอเคเฮ้ยทำไมมันให้เอเปิดก่อนมันต้องให้เจ้าจีนอตกระสอบทรายของเราเปิดก่อนดีเป็นจีนอตเฉยเลยนะโอเคแล้วก็ชนะเหมือนเดิมโอ้โหเดี๋ยวรอ part สองก็ได้นะท่านผู้ชมครับ part นี้น่าจะอีกนานเลยแหละ